สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการกำจัดขยะที่เป็นเศษอาหารของเรานะคะ นี่เราจะมีถังขยะเปียก อันนี้คือเล็กไปอบรมนะคะ แล้วก็ได้มา ใครไม่มีเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ก็สามารถเอาถังมาได้เลย จะเป็นถังใหญ่กว่านี้ยิ่งดีนะคะ มันจะได้ใส่เศษอาหารเราเยอะๆ อันนี้คือย่อยแล้ว ทุกคนดูแล้วด้านล่างเจาะค่ะ ใช้วิธีการเจาะ ด้านล่างอ่ะเจาะเป็นรูเนาะนี่ เดี๋ยววันนี้ อันนี้คือใส่ไปไม่นานนะทุกคนไม่นานแล้วไม่มีกลิ่นด้วย เปิดออกคือไม่มีกลิ่นวิธีการเดี๋ยวเล็กจะบอกนะคะ นี่ เราเอามาวางไว้ใต้ต้นไม้ ที่เราต้องการบำรุงเดี๋ยวเล็กให้ดูข้างบน มะพร้าวคือลูกโตมากทุกคน นี่ ที่มันร่วงๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันมีที่บ้านจะมีกระรอกค่ะ อันนี้คือเขาเหลือให้ แต่ลูกใหญ่มากแล้วนวลหนา คือเราใช้เศษอาหารในการบำรุง แล้วเนื้อหวานมาก เนื้อหวาน เนี่ย ลูกใหญ่จริงๆนะทุกคนขนาดอยู่สูงนะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็ทำ ต้นนี้คือจะดกมาก เนี่ยค่ะ อันนี้คือสูงมากนะคะ แต่คือดกมาก อยู่หลังบ้าน นี่ เวลาจะกินต้นนี้คือต้องให้คนขึ้นไปแล้วเอาลงมา เอาลงมาแบบเป็นทวายเลยนะคะ เนี่ยดกมากทุกคน วิธีการก็คือตามนี้ ตามนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเล็กจะมาบอกวิธีการทำของเล็กนะคะ ที่ไม่มีกลิ่น เห็นไหม แมลงวันก็ไม่มี นี่ค่ะ เรามีเศษอาหารแยกใส่ถังไว้ใช่ไหม เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำยังไงค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ ขออนุญาตใช้กล้องหน้านะทุกคน วิธีการของเล็กก็คือจะใช้บัวนะคะ ใส่น้ำ น้ำอะไรก็ได้ น้ำประปาหรือน้ำบ่อ น้ำฝนได้หมดนะคะ แล้วเล็กก็จะใส่ อี เอ็ม ตัวนี้ไม่ต้องกะประมาณ ใส่มากก็ได้นะคะ เราไม่ได้บำรุง เทเลย ประมาณนี้ ตัว อี เอ็ม จะช่วยย่อยสลาย คือ อี เอ็ม เป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ ไม่ได้เหม็นนะทุกคน อี เอ็ม มีหลายยี่ห้อ แต่ว่าเล็กใช้ยี่ห้อนี้ คือมันยี่ห้อนี้จะมีตัวช่วยไล่แมลงได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็เทเศษอาหารลงไปในถังขยะเปียกของเราเลย มันก็จะมีน้ำมีอะไรไหลลงมานะคะ ลดที่น้ำด้วย ป้องกันแมลงวันค่ะ แล้วลดลงไป บำรุงดิน สามารถปรับปรุงดินบำรุงดินให้มะพร้าวด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการที่ ทำให้ขยะเปียกของเราไม่มีกลิ่นเหม็น และยังเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้อย่างที่เห็น มะพร้าวนวลหนา รสชาติคือน้ำมะพร้าวหวานมากค่ะทุกคน อันนี้คือวิธีการแล้วไม่มีแมลงวัน เห็นไหมเล็กเปิดเมื่อกี้ปกติ ถ้าเป็นเศษอาหารทั่วไปแมลงวันจะมาแล้วนะคะ และที่แน่ๆคือย่อยเร็ว ย่อยง่ายเป็นปุ๋ยนะคะ ใครจะทำถังใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งดี อันนี้เล็กแนะนำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการ กำจัดขยะเปียกนะคะ ได้ประโยชน์หลายอย่าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ